สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่จุดเช็คอินสุดฮิตของบางแสนกันนะคะ ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลของบางแสนค่ะ ที่นี่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางทะเลที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยบูรพาของเรานะคะ และยังเป็นที่เที่ยวพักผ่อนของทุกเพศทุกวัยอีกด้วยค่ะ
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลา
กู ภายในพิพิธภัณฑ์มีสัตว์น้ำให้ชมมากมายนะคะ มีทั้งปลาทะเล ปลาน้ำจืด แล้วก็ปลาการังหลากสีสัน เหมือนยกโลกใต้ทะเลมาให้มาอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่มีความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศทางทะเลให้ศึกษาอีกด้วยนะคะ เราเดินกันไปต่อที่ตู้ยักษ์นะคะ ไปกันเลย นี่คือไข่ปลาฉลามกบนะคะทุกคน น้องยังไม่ทันฟักเลย
อันนี้ปลา ลูกปลาฉลามกบวัยอ่อน เมื่อกี้เป็นแค่ไข่ปลา อันนี้เป็น ตัวอ่อนแล้วโตแล้ว
ในน้ำมีปลา ในสายตามีแต่หนู
ใครที่มาเที่ยวบางแสนนะคะ อย่าลืมแวะมาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนนะคะ ได้ทำความรู้ได้รูปสวยๆแล้วก็ได้พักผ่อนในบรรยากาศที่สบายเย็นสบายริมทะเลบางแสนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย